ชีวิตหรู อ้อน เกวลิน หลังหายไป ยี่สิบ ปี กู้เงินซื้อทุเรียนกินทั้งบ้าน มีทุกอย่างเพราะสร้างเอง ชีวิตหรู อ้อน เกวลิน หายไปกว่า ยี่สิบ ปี รวยกว่าเป็นนางเอก หากพูดถึงอ้อน เกวลิน เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะเป็นนางเอกมากความสามารถ เจ้าตัวยังเป็นนักร้องเสียงเพราะอีกด้วย แต่กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรมา หายไป ยี่สิบ ปี หลายคนก็บอกว่าหาย แต่จริงๆในใจอ้อนก็ไม่ได้หาย แต่ว่าแค่ไม่ได้รับละคร คนจะติดภาพเราเล่นละครบ่อย แต่พออ้อนแบบไม่รับละครเลยก็เลยหายไป จบจากละครปุ๊บก็ไปเป็นนักร้องเต็มตัว แต่หลังจากนั้นก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต มีเพลงก็กลายเป็นว่าภาพละครคือหายไปเลย ตอนนี้ลูกสองคนแล้ว อีคิวสิบขวบ ไอคอนจะสี่ขวบ คุณก็รวยมาก แต่ก็ยังสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงินใช่ คืออ้อนมาจากการที่เราลำบากกว่าการที่เราจะได้เงิน แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะอะไร แล้วเราจำความลำบากของแม่ได้ บวกกับกว่าที่อ้อนจะมีวันนี้ได้ กว่าที่อ้อนจะได้ทำงาน กว่าที่อ้อนจะได้เก็บเงิน อ้อนก็มาจากไม่มีอะไรมาก่อน ที่อ้อนบอกว่าลำบากนี่ลำบากขนาดไหน เคยมีเงินเหลือแค่ สี่ร้อย บาทในชีวิต ตอนนั้นเราก็เข้าวงการแล้ว คือมันมีช่วงหนึ่งที่อ้อนไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วเรารอเงินที่มันจะเกิดขึ้น ช่วงเวลานั้นก็มีแค่นั้นจริงๆกับสามี ก็เลยทำให้ความรักที่มีต่อสามีเรามองไม่เห็นเลยว่าเราจะทะเลาะกันได้วันไหน เรามองไม่เห็นเลยว่าเราจะมีวันเลิกกับเขา เพราะเราผ่านความลำบากมาด้วยกัน ย้อนไปสมัยก่อนที่เราเห็นเด็กๆเห็นว่ากินข้าวต้องกินจานเดียวกัน คุณแม่เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนแม่เลี้ยงลูกมาทุกคน อ้อนเป็นพี่คนโตแล้วก็มีน้องสาวอีกสองคน ก็เลยรู้ว่าแม่กว่าจะเลี้ยงเราลำบากมาก เขาบอกว่าเขาจับขาลูกเอาไว้แล้วเขาก็ทำงาน ต้องรอพ่อกลับมาก่อนจะได้กินข้าวจานเดียวกัน หมายความว่าแม่ไม่สามารถเหลือเงินที่จะซื้อข้าวได้อีกจาน ต้องรอกินพร้อมพ่อ แล้วเงินที่เหลือก็เป็นค่านมให้อ้อนกับน้องสาว เราเห็นความยากลำบากของแม่ พอโตขึ้นมาหน่อยบ้านเราอยากจะกินหมอนทอง แม่ก็เล่าให้ฟังว่าต้องไปกู้เขาลูก กู้เพื่อให้ได้กินหมอนทองกันทั้งบ้าน แล้วพวกเราก็นั่งล้อมวง ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อจะได้กินของอร่อย พอเข้าวงการบันเทิงมันทำให้ครอบครัวดีขึ้นไหม ดีขึ้นมาก เป็นครั้งแรกที่เราได้เงินแสน แสดงว่าการเข้าวงการบันเทิงคือการพลิกชีวิตของครอบครัวอ้อนมากเลยค่ะ แต่บอกตรงๆอ้อนไม่เคยกลัวความจน ถึงแม้ขั้นสุดแล้วลงสุดก็ไม่เคยกลัว พี่ดูสัญญาเป็นคนพาไปเล่นละคร เห็นว่าอ้อนอยากขอโทษพี่หนูด้วย มันเรื่องอะไร คืออยากจะบอกว่ามามีชื่อเสียงมีละครให้ทุกคนได้เห็น มาจากการเลือกในวันนั้นของพี่ดู หลังจากที่เราชนะ Coffee Mate Challenge เรายังไม่มีโอกาสได้ร้องเพลง แต่มีพี่เขาพาไปแคสติ้งบริษัทหนึ่ง และนั่นคือผลงานชิ้นแรกที่พี่ดูเป็นผู้กำกับครั้งแรก แกก็เลยอยากมีส่วนร่วมในการแคสติ้ง นั่นคือวันแรกที่อ้อนได้เจอพี่ดู พี่ดูบอกให้ทำอะไรอ้อนทำหมดเลย แล้วพี่ดูก็เลยบอกว่า ฉันเอาคนนี้ ปรากฏพอวันไปออกกองจริงๆก็เรียบร้อย อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อ้อนกลายเป็นนักแสดงที่เดินไปด้วยพูดไปด้วยไม่ได้ ต้องหยุดแล้วค่อยพูด ถึงขั้นที่พี่ดูพูดใส่หน้าอ้อนว่า พี่ผิดเองที่เลือกเรา ร้องไม่รู้กี่รอบ ต้องบอกตัวเองว่าฉันจะไม่เล่นละครอีกต่อไป แต่มาอีกที ห้าสิบ เรื่องจ้า ถ้าตอนนี้พี่ดูดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับเขา ไม่เคยมีโอกาสได้บอกพี่ดูเลย เพราะอ้อนรู้สึกว่าอ้อนกลัวพี่ดู อยากขอบคุณพี่ดูมากๆที่เลือกอ้อนวันนั้น พี่เลือกไม่ผิด แล้วอ้อนมามีทุกอย่างวันนี้ได้ ครอบครัว แล้วลูกๆหลานๆก็นั่งอยู่ตรงนี้ มาจากการตัดสินใจที่พี่ตัดสินใจเลือกอ้อนในวันนั้น ไม่รู้จะกราบขอบพระคุณและบุญพี่ยังไงคุณมาก